ในทางสังคมตอนนี้ หลายคนก็เริ่มมองทนายความ ด้วยสายตาไม่ไว้วางใจ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า ในกรณีนี้ เป็นลักษณะที่ทนาย เลือกแต่จะว่าความให้กับโจร หรือ โจร กลับมาเป็นทนาย เขาจะมองพฤติกรรมทนายเนี่ย ในลักษณะ ปลาตายตัวเดียว เหม็นทั้งข้อง ในข้องนั้นเนี่ยมีปลาเน่าหนึ่งตัว กลิ่นปลาเน่า ก็ติดไปยังปลาตัวอื่น กลายเป็นว่า ปลาในข้องทั้งหมดเนี่ย ส่งกลิ่นเหม็นเฉาโฉไปหมด ถึงแม้ว่าการกระทำนี้ จะเป็นการกระทำส่วนตัว อาศัยความมีชื่อเสียง และไปดำเนินการอย่างนี้ ซึ่ง ความเสียหายนั้น ก็ควรจะตกอยู่ หรือความรับผิดนั้นก็ควรจะตกอยู่กับคนที่กระทำ ที่ทำให้เกิดความเสียหายตัวเองก็ต้องได้รับผลจากการกระทำนั้นแต่ ในทางสังคมตอนนี้ หลายคนก็เริ่มมองทนายความ ด้วยสายตาไม่ไว้วางใจ มันก็จะทำให้ทนายความที่เขา ซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพของตัวเอง ไม่ทำตัวเป็นทนายโจร ซึ่งความหมายของทนายโจรนั้น มีสองความหมายนะครับ ทนายความที่ตั้งใจว่าความช่วยโจรอย่างเดียว กับโจร มาเป็นทนาย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า ในกรณีนี้ เป็นลักษณะที่ทนาย เลือกแต่จะว่าความให้กับโจร หรือ โจร กลับมาเป็นทนาย โจรอยู่ในคราบทนายแต่นิสัยสันดานเป็นโจร กรณีนี้ก็ต้องรอการพิสูจน์ แต่สิ่งที่อยู่เฉยไม่ได้ ก็ต้องกระตุกเตือนอย่างแรงไปที่สภาทนายความครับ ควรที่จะมีการประชุมคณะกรรมการเพื่อพิจารณา อย่างน้อย ก็ต้องเรียก ผู้เสียหายทุกคนนะครับ ที่เปิดเผยออกมาแล้ว ก็มีอยู่สอง สามกรณี ไม่ว่าจะเป็น คุณผู้หญิง หรือไม่ว่าจะเป็น กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิต ของคุณแตงโมและล่าสุด คุณผู้หญิงจาก บางปูนี่ สภาทนายความควรจะเรียก บุคคลเหล่านี้ที่กล้าเปิดเผยตัว ต่อสาธารณะ ซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าที่ไม่เปิดเผยตัวนี่มีอีก มากเพียงใด ควรจะมีการตั้งคณะกรรมการมาสอบสวนส่งทนายความที่อยู่ในพื้นที่ไปสอบปากคำ ผู้ที่เปิดเผยความเสียหาย ลูกความที่ได้รับการกระทำ อัน สุดแสนที่จะสุดจะบรรยายนะ ตั้งแต่ได้เห็นพฤติกรรมทนายความมา อีกสี่ปีผมก็จะหกสิบแล้วนี่ ได้มีเพื่อนมีน้องเป็นทนายความหลายคน ได้ฟังพฤติการ แล้วผมก็โอ้ มีแบบนี้ในทนายความของประเทศไทยเลย ถ้าเป็นจริงอย่างที่เขาว่านะ ซึ่งผมก็เห็นเหตุผลว่าบุคคลเหล่านี้ก็ไม่น่าที่จะลุกขึ้นมา ที่จะ มาใส่ร้ายหรือใส่ความคนอื่น ฟังจากน้ำเสียงฟังจากกริยาฟังจากท่าทางภาษากายภาษาตา ผมก็เชื่อว่าคนเหล่านี้นี่พูดออกจากใจเลย พูดออกจากความรู้สึกที่ตนเองถูกกระทำ ดังนั้นก็ต้องบอกกับ ทางสภาทนายความนะครับว่า อย่าช้า จงเร่งรีบ ในการฟื้นศรัทธา วิชาชีพทนายความกลับคืนมา อย่าปล่อยให้เรื่องราวกรณี ปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งข้อง มันทำให้ทนายความทั้งแผ่นดิน กลายเป็นผู้ร้าย เป็นหนึ่งใน ขบวนการ หากินกับความยุติธรรม เป็นเหลือบเป็นลิ้นเป็นปิง ในขบวนการยุติธรรมที่คอยสูบเลือด ทั้งจากจำเลยที่บริสุทธิ์ ทั้งจาก โจทก์ ประเภทมี ชุดคุยสวม แล้วจะพลิกก็กินหงายก็กิน กระทำย่ำยีกระบวนการ ยุติธรรมอย่างนี้เนี่ย ผมก็ต้องบอกกับ สภาทนายความว่า ยิ่งช้า ยิ่งเสียหาย ยิ่งอยู่เฉยๆการไม่ทำอะไรเลย มันคือการปกป้อง สิ่งที่ไม่ดี ถ้าเราบอกว่าต้องได้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายก็เร่งรีบตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวน ต้องทำงานเชิงรุก ไปพบปะกับลูกความ หรือผู้ที่ได้รับความเสียหาย เรียกมาสอบสวน มีมติดำเนินการ จะพักใบอนุญาต จะเพิกถอนใบอนุญาตก็ต้องเร่งรีบทำครับ เพราะถ้าท่านไม่เร่งรีบทำเนี่ย มันจะกลายเป็นว่า ทนายความทั้งแผ่นดินจะถูกตาหน้าว่า เหม็นเหมือนกับปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งข้อง นี่ต้องเตือนไว้ก่อนเพราะกระแสเรื่องนี้แรงเหลือเกิน จนมีการพูดกันว่า ใครจะได้ตำแหน่ง ทนายความผู้ชั่วร้ายแห่งปีหรือผู้ชั่วร้ายแห่งทศวรรษหรือทนายความผู้ชั่วร้ายตลอดกาลอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ควรที่จะช้าในการจัดการเรื่องนี้ และ ก็ไม่สมควรที่จะปล่อยให้เรื่องนี้ กลายเป็นเรื่องดราม่า เอามาพูดจากันไม่จบสิ้น จะมีเจตนายกเรื่องนี้ขึ้นมา ทำเป็นเหมือนกรณี ลุงพลบ้าน กกกอ ลากยาวกันเป็นปีก็ไม่ได้นะครับ เรื่องนี้ต้องรีบทำให้มันจบ เพื่อฟื้น ความน่าเชื่อถือความน่าศรัทธาให้กับทนายความ ทั้งแผ่นดิน